ว่าซั่นโอ้ยตายเนาะพ่อแม่พี่น้องอยากเอาข้าวปุ้นไปนาก็บ่มีกระสอบ ไปนะหาไปบ่คันมีกระสอบหรือใส่รถไป
แบกเอา
แบกเอาเลย
อืม
ว่าเจ้าของน่ะแบกน่ะ
เอาตักใส่ปลาครึ่งนี่ก็แบกเอา
อ๋อตั้งใส่บ่าไปเลยอ๋อตะกำมัดเท่เลย
เอาให้ได้แบกหนักได้
เออกินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้
ยัง
อันย่างครึ่งกับขวด
หัวมันขนุนอยู่
ขวดขนุน
แมงกะนูน
เอ้ยขนุนมาแต่ไสน่ะ
ขนุนชื่อเอา
เออ
ขัวเข้มครับ
เค็มไผขวดซะบัดนี้
กันได้ขัว
บ่
อืม
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องใน เอฟ ซี ที่น่าฮักกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกับมุกดามื้อนี้กันเนาะได้เข้ามาหาทางน้องมะนาวเพิ่นแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะเพราะว่าอ่ามื้อนี้ย้านเพิ่นบ่อยู่เห็นว่าสิไปนาว่าซั่นเนาะโดยไปซะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนตื่นนอนแล้วบ่หรือจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมากับบ่าวทา
อืม
สบายดี
สบายด
<laughs> สบายดี
ีโดย
โดยมากับบ่าวทาคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้เนาะโดยไปเดี๋ยวขึ้นไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเออโตคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้โอ้ตายสบายดีอ่ะสบายดีทางน้องมะนาวเด้อเอ้ายิ้มแต่เช้าแท้วะ
สวัสดีครับ
สนทนาความไทยบ่
จับเราก็สั่นใช่ไหม
ฮะ
จับเราเลย
มันหักเร็ว
แต่กระบะก็บ่แล้วติบ่ทาโอ้
แม่น หักแล้วน้องมะนาวเนาะ
หาเงินซื้อไม้กันสั่นก่อน
มาสิต้นไม้ผู้ว่านนะมาอันเราไม่ให้เกี้ยงน่ะอันนั้นเอามัน
แพงซ้ำ ตัดไม้ไผบ้าน
เอา เอาเนาะ
อืม
ไม่มัดใส่
เดียวลงไปอันมาแต่อันชื่อดังกะซีมื้อนะไปตกเถียงนา
อืมๆ
เดียวลงไปเห็นคือส่งเสือตากเปื้ออยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
เออเออเดียวลงไปเฮือนขาวได้เออ
เออเห็นบ่
นั่นแหละ
เอ้ยไล่บ่มาเอ้ยไล่มาชวนไปชวนเราไปดินดอกเราว่าสิไปดินนะว่ะเราบ่มาแต่เช้าเรามาแต่กลางเว็น
เออ เออกลางเว้นก็อยู่กลางเว้นก็ไปแล้วแหละกลางเว้นก็เออ
บ่น้องมะนาว เดี๋ยวลองเห็นบ่น่ะ
เห็น
เออ
เดียวลงไปเห็นส่งเสือตากเปื้ออยู่
อืม
เออ
ไปไสแหน่มื้อนั้นน่ะ
ไปชื่อดังกะซี
ซื้อสังกะสีมามุงหยัง
เออ
มุ่งเถียงนา
เออไปกับไผน่ะไผพาไป
ไปกับเขาตู้คำ
เออเดี๋ยวลงไปส่งเสื้อตากเปื้อยติบ่
เออ
อืม
เต็มบ่ได้หัวทิพย์เนาะบ่นะ
อืม
เออ
จะรอนปลาติ้วน้ำมันเนาะ
อืมมื้อหน้าก็ไปแว่เด้อ
อืม
คันมีรถก็ไปลิ้นเด้อเองก็บ่ได้ไปไสดอกเองอยู่เรือนช่วงนี้
เอาผักเอาหญ้ามากินผักติ้วผักเต้าจนเต็มอยู่
อืม <laughs>
เอามากินกับลาบปูลาบปลาเนาะ
บ่แม่นไปเอาอยู่เนาะ
อืม
เออ
เราบ่มาตอนเช้าซี้นะเรามาแต่ตอนเว็นตอนค่ำ
เออตอนแลงก็ไปแล้วแหละตอนแลงก็ ตอนบ่ายๆบ่
อืม อืม
เออแดดอ่อนก็ไปเฮ้ยเออ
บ่ท่าคือเห็นเจ้าโทรหาบ่ท่าบ่
บ่
แม่นบ่
บ่โทร
น่ะ มันขึ้นอีกบ่บ่ท่า
เงียบลงเงียบลงกดจ้ะ
บ่
เออ เอ้าเพิ่นว่าน้องมะนาวโทรมาว่ะมีเรื่องหยังน้อ
บ่บ่ได้โทร
บ่ได้โทรติ
อืม
<laughs> เออ
เพราะว่าเห็นนั่น
เออๆ
เห็นสายหนึ่ง
เออ
แล้วก็ยกโป้สองสองบาท
อืม
ยกโป้อีกบ่ <laughs> แล้วเจ้าของได้ดินอยู่บ่ใช้โทรศัพท์น่ะ
ดิ้นก็บ่ดิ้นปานใด
เออดีแล้ว
อืม
บ่ค่อยดิ้นปานใดเนาะอืมแล้วเป็นไดเงินเบิด
บ่ได้เติมเงิน
<laughs> บ่ได้ถึ
เติมมื้อนั้นน่ะเติมสิบพันน่ะบ่ได้
บ่ได้
นะคือบ่ได้น่ะ
อ้าวคือบ่ได้
จักนำมัน
มีปัญหาได้จักซิมหั้นน่ะ
อืม
อืม
ซิมได้บ่ซิมมื้อนั้นน่ะ
ฮะ
เออใช้ซิมได้บ่มื้อน่ะ
ก็ว่าได้อยู่มื้อนั้นเนาะคือแต่งๆขึ้นอยู่มื้อน่ะบัดเติมบ่ได้ติ
อืม
อืมเติมบ่ได้นะ
ใช่คือว่ามีมี เอฟ ซี โทรหาอยู่มื้อน่ะ
อืมโทรมาหาดินอยู่
เห็นบ่ เอ้ยเพิ่นแคปจอมาให้เบิ่งแน่น่ะ
อืม
ที่แรกก็บ่รู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่า ว่าแม่นผู้ใดเนาะที่ว่า
แม่น
โทรมา
อืม
พอทีนี้แหละหลังจากที่ถ่ายคลิปเจ้าของไปมื้อนั้นเนาะตอนแรกแล้วเพิ่นโทรหาก็เป็น เอฟ ซี อยู่สวีเดนเนาะ
อืม
อ่าเพิ่นโทรมามื้อน่ะ โอ๊ยบ่แม่นไผดอกอ้ายนี่ล่ะว่าซั่น
อืม
<laughs> โอ๊ยก็คิดผู้ใดเนาะก็คิดว่าผู้ใดได้ได้เว้ากับเพิ่นอยู่บ่บัดแล้วน่ะ
เว้าอยู่
แล้วเพิ่นว่าแนวใดบัดนี้
ก็อันอ้ายโทรมาดีเพิ่นน่ะโผโทรมาดีบ่ได้โทรมาได้เพิ่น
อืม
อืม
เออเพิ่นบอกแล้วติ
อืม
เออ
เพิ่นมาสิบ่
อืม
อื
<laughs> จักชื่อเพิ่นอยู่บ่
ม
บ่จัก
บ่ถามชื่อเพิ่นบ่ซะ
บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามติ <laughs> เออเดี๋ยวนี้น่ะเพิ่นยังโทรมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อืมบ่ได้โทร
เออเพิ่นก็โทรมาลิ้นเนาะเออเพิ่นอยากเว้ากับน้องมะนาวเพิ่นน่ะ
อืม
มื้อนั้น
เอ้ยหนักอันนี้
มาบัดนี้เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเถียงให้ใหม่บ่บัดนี้
เถียงน่ะเถียงอันเก่าแต่อันมุงกระเทิบมัน
โอ้มันก็เถอะมันรั่วบ่
บ่ได้มุงมันตะกี้พู้น
มันกึ่งปึ้งเลยตะกี้น่ะ
อืม
โอ
ต่อเติมออกให้ม่
บัดนี้เพิ่นก็เลยซื้อสังกะสีมามุงให้ มุงแล
มุงแล้ว
เออแล้วมื้อนี้หาสิไปนาบ่มื้อนี้น่ะ
บ่ชอบไปหน้าผู้ใดวะ
เออใช้แม่ใช้ไผไผไปไสเบิด
เด้น่ะ
อ้าว <laughs> เลามาแต่ไสหั้นน่ะ
เอาแต่ดิน
อื
เอ
ม
อ มื้อนี้สิออกไปนารดผักรดหมี่เนาะ
อืม
อืมมีผักหยังแหน่ปลูกอยู่นาน่ะ
ผักหอมผักบัวอีกแล้ว
โอ้ปลูกมันเป็นหลายมาให้กินแหน่เด้อ
หากำลังสิออก
หากำลังสิออก
เอาอันเด้อ
อืม
คั้นสมผักขายเด้อ
เออ
โอ้ยผักนั่นกร่อนกระแล่นที่ได้
พอ
หาไปแล้วบ่ขี้ฝุ่นน่ะ
ใบชาขี้พุ่นไปใบชาขี้พุ่นไปกระสอบก็บ่มี
บ่มีกระสอบ
สิซื้อซอยดอกน้ำมื้อนะ
อืม
ว่าถามเมืองมักแดงอันคั้นสมผักอัน
อืม
ผักบัวน่ะ
มันบ่งามได้ปลูกนะ
แซ่บ
บ่งาม
พุ่นก็บ่ได้เอาไปใส่พุ่นก็หากระสอบบ่เห็นเช้านี้ก็
บ่มีกระสอบ
อืม
<laughs> แต่ก็ว่าก็บ่
อือฮึ
เอ้
บ่มีกระสอบว่าซั่นโอ๊ยตายเนาะพ่อแม่พี่น้องอยากเอาข้าวปุ้นไปนาก็บ่มีกระสอบ
ยเนาะ
ไปนะหาไปบ่คันมีกระสอบหรือใส่รถไป
แบกเอา
แบกเอาเลย
อืม
ว่าเจ้าของน่ะแบกน่ะ
เอาตักใส่ปลาครึ่งนี่ก็แบกเอา
อ๋อตั้งใส่บ่าไปเลย อ๋อตะกำมัดเด้อ
เอาให้ได้แบกหลายแค่
เออกินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้
ยัง
อันย่างครึ่งกับขวด
หัวขนุนอยู่
ขวดขนุน
แมงขนูน
เอ็งขนุนมาแต่ไสหั้นน่ะ
ขนุนชื่อเอา
เออ
ขัวเข้มครับ
เค็ม
อืม
ไผขัวซะบัดนี้
กันได้ขัว
บ่
อืม
<laughs> ก็บ่แม่น
ใส่เกลือหลายโพดเนาะ
เจ้าของขัว
อืมตะกี้มันจางมาใช้อีกวันนี้
เออ
อืม ใส่บัดนี้เป็นเค็มติบ่ <laughs> โอ้เนาะเฮ็ดกินขัวแมงขนุนว่าซั่น
อืม
อืม
เออ บ่ได้ลงมาหาน้องมะนาวจักมื้อวะ
ดนเลยเนาะ
คิดฮอดอยู่บ่
กี่ว่าไปไหนได้สมอยอยู่อะ จะไปสิได้
ยามเพิ่น
ถามข่าวอยู่
อยู่เพื่อนบ่
เพิ่น แม่นเพิ่นอยู่เรือนบ่ท่าแหละ
<laughs> อยู่นาเด้
อืม
ลงสวรรค์
อืม
ลงไปถ่ายคลิปอยู่สวรรค์
อืม
อืม
เพราะว่าทางสามมุกแหละ อยู่เรือน
อืม
ถ่ายอัปเดตอยู่เรือนเนาะสามมุกเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แม่น ถ่ายอยู่เรือน
อืม
ก็มื้อใดว่างๆตอนนั้นก็
อืม
ลงมาหาน้องมะนาว
อืมมื้อใดคิคิดฮอดน้องมะนาวก็ลงมาหาน้องมะนาว
แม่นแบบเจาะมานำน้องมะนาวแบบ
เออ
เวลากับว่าเนาะตอนเช้าเนาะ ไปดินเนาะ
อืมเพิ่นจะไปดิน <laughs> อยากเบิ่งเถียงนาบ่
มีไปเบิ่งเตียงหน้าเพิ่นเนี่ยบ่เห็นเทื่อ อืม
เถียงนาก็ส่ำเถียงนาแหละเนาะหลังน้อยๆกระป๊อกกระแป๊กหั้นแหละเถียงนาก็
แปลนเบิดเลยเด้ แม่น น้องปลาก็มี
ไผพริกเบิ่งว่า
อ่า ปลามาไส
ปิ้งปลาทู
เออ
ชื่อเอา
ปิ้งปลาทู
ปลาทู
โอ้ซื้อตลาด
โอ้ทั้ง
หก
นัดบ่
แม่บ่
โตชาวพัดเลย
หกตัวซาวพัน
อืม
อืม
ปลาทูใหญ่บ่
บ่น่าปลาทูน้อยนะ
เออ
ทูน้อยๆนะ
อืม
แพงเด้อเฮ้ยน่ะ
อัน
แพงแล้ว
เนาะหกตัวซาวพันปานน่ะ
ปีกนั่นหรอก ป่น แซ่บคือกันเนาะ ป่นกินกับ
แม่น
ผักติ้ว
กินกับผักกับหญ้าเนาะ
อืม
แซ่บ
บำรุงเนาะ
แม่น
ผักธรรมชาติเลยผักหลายคือหยังนี่
แม่น
อืม อืม
แต่มื้อนี้เพิ่นสิไปนามื้อนี้เนาะเมื่อวานนี้ได้ไปไส้เมื่อวานนี่ไปนาบ่เมื่อวานนี่
แม่น โอ
อืม
เมื่อวานนี่
บ้านนี้ไปนะ
ไปนาไปทุกมื้อเลยบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
อื
เออ
ม อยู่นาแบบไปแบบไคแน่เนาะนอนอยู่นาอยู่หยังก็เย็นเนาะ
อืม
อืม
เถียงน้องมะนาวนี่ก็โตแบบเข้มตะพังเลยบ่
บ่ พากับพาทาง
อืม
ทางอันสูงนั่นน่ะ
สุกอันลึกๆนะ
อืม
มีหนทางขึ้นอีก
มี
โอ้แต่
มีให้ชันเนาะ
แต่ก่อนเป็นทางทางเกียนบ่
อืม
เบิ่งคลิปคือว่าแต่ก่อนเป็นทางเกียนบ่
จักไปทางอย่างที่ก็บ่ได้เลิกปานนั้น
บัดนี้ค่ะ
กี้ก็แบบนี้ดินเป็นแบบนี้
บ่
บัดนี้เลิกบ่บัดนี้
มันนี่เลิกน้ำทางมัน
เออ
เออย่างไปเลิกเข้าเลิกเข้าเลยเนาะ
เออ
อืม อืม
มื้อใดถ้าไปต่อยาน่ะใกล้แล้ว
ยามาแล้ว
มาเลย เอ
เออ
อเพิ่นไปเอามาให้บ่
อืม
อื
อืม
ม
ก็ดีแล้วเนาะ
คิดว่าเจ้าของสิไปไทยอีกนะ
อืม
บ่ได้ไปติเพิ่นเอามาให้ติ
อืม
เออเดือนหนึ่งไปต่อเทื่อหนึ่งแม่นบ่ โอ้
กินแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
ยัง
ไปนาก็อยากนอนบ่น้องมะนาว
นอน
เออ
นอนบ่มื้อจักบ่
นอนตอนสิค่ำ
นอนนอนค่ำ
นอนสิ
เฮ้ยเนาะ
อยากนอนนะนั่งอยู่ก็อยากนอนหานอนบ่
กินยาอยากนอนบ่
อืม
ฮะ อืมยุ่งเด้อน้องมะนาวเด้อเนาะ
กินกินแต่ยาธรรมดาแล้วว่ายานอนหลับบ่ได้กินแล้วว่า
กินยาธรรมดาบ่อยากนอนคือเก่า
เออแบบ
มาเคย เคยเด้เด้
อืม
แบบมันฮอดขวบมันบ่จัก
ระ ระบบ
อืม
บ่ระบบเคยทำงานแบบนี้เด้
หรือว่าระบบยังบ่ปกติสมมุติเอ้ย เดี๋ยวก็อดเอาเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยปรับ แบบ สภาพแบบไปเรื่อยๆเนี่ยค่อยไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเคยนอนเด้
อืม แม่น เคยนอนฮอดโมงก็เยอะเนาะ
อืมแบบเดียวกับคนเคยแบบตื่นสาย
เคยตื่นแนวใดก็อยากตื่นแนวนั้นบ่
แม่นถ้าเราพยายามแบบลุกแต่เช้าแต่เช้ามันก็สิค่อย
อืม
ไปทีละน้อยได้สมมุติเอ้ย ถ้าตื่นสายสิบเอ็ดโมงก็ต้องสิบเอ็ดโมงพู้นแหละ
โดย น้องบ่ได้ค่ะตื่นสวยบ่
หากตื่นบางหนึ่งนะ
บางหนึ่ง อยู่ว่าประมาณหกโมงเนาะ
แม่น
เออตื่นเช้าอยู่เด้ซะเนาะ
อืม
ไผจะลุกนึ่งข้าวตอนเช้าน่ะ
แม่
แม่เจ้าของบ่ลุกว่าซะ อ้าวก็เดียวว่าลุกนึ่งข้าว ตอนแลงเด้ซะ
อยากนอนได้
อืม
นอนดึกบ่
บ่เลิกปานใดหากอยากนอนน่ะ
เบิ่งหนังบ่
เบิ่งอยู่
อืม อ่ะดีแล้วเนาะบ่บ่ต้องนอนดึก
แม่นๆ
นอนดึกตื่นสวยเด้นี่
อืม
เอ้ยนอนหัวแลงตื่นสวย
อืม
ระบบเพิ่นเด้ระบบเพิ่นเคยทำงานแบบนี้เนาะเออ
มะม่วงนาน้องมะนาวมีบ่
บ่มีเอานานภาคทาง
อ
อืม
ม่วง
ืม
สองสามะ
เออ สองสามะ ไปตลาดนัดอยู่บ่มื้อเช้านี้
เจ้านี่
อือ
แม่ได้ไป
อ๋อน้องมะนาวบ่ได้ไป
ก็บ่ได้ไปบ่
เพิ่นปลุกไปนำบ่ไปเจ้านี่
เออ
อยากนอนเฮ้
ขี้คร้านไปติ
อืม
อยากนอนติแต่เก่าคือห่าวแท้บ่แต่เก่าน่ะ
ก็เข้าไปแต่เก่า
แต่เก่ามีแต่อยากไปเนาะ
เนาะ แต่เก่ามีแต่อยากไปเด้แต่เก่าน่ะ
จักสิไปซื้อหยัง
หั่นน่ะ
วันนี้ขี้คร้านฮอดย่างไป
อืม
ขี้คร้านฮอดย่างบ่เดี๋ยวนี้น่ะอืมตะ ลำเมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หาแหย่ไข่มดแดงมันหยังเด้แถวนั้น
มีบ่หางไข่
บ้านนี้ต่อยได้ครึ่งถ้วย
บ่
อืมได้ต่อยเจ้าบ่
ได้บ่ เจ้าของน่ะไปต่อยน่ะ
อืม
อ๋อ ต่อยได้บ่ต่อยเป็นอยู่บ่
ได้อยู่
เออ
ได้สองหั้ง
สองหางพู้
เออ
บ่มีหั้งก็มีหั้งได้อยู่
เฮ้ย มีมีแม่เป้งอยู่บ่
เออมันเป็นแล้ว
เป็นแล้วบ่เออแก่แล้วเนาะ
ขึ้นไวเนาะ
อืม
เป็นแม่เป้งเลย
เป็นแม่เป้งไวดีนี่อ้า
โอ้แซ่บได้มาเฮ็ดให้ได้กินน่ะ
ก้อย
ก้อยเอาโอ้
ก้อยก้อยดิบได้บ่น่ะ
ก้อยดิบเลย
อ่า
แซ่บ
เขาพริกมากับพริกข้าวไหม้ข้าวคั่ว
ของแซ่บของนัว
คลุกๆใส่หั่นก็รสดีใส่หั่นก็กินแหละเนาะ
อืม
อืม มาก้อยกินอยู่เฮือนพี่บ่
กินอยู่หน้าเลย
กินนาเลย
กินอยู่นาเลยกินข้าวปลาเลย โอ
แซ่บได้กินกับปลาเนาะน้องมะนาว
้
แซ่บอยู่
แซ่บ
เป็นจั่งใดข้าวน้ำจำปาเรา
<laughs>
ขอน้ำนะ
อืมยังอยู่บ่
เอาเถอะนะ
ไส
เออใช้
นี่เออ
โอ
เออนั่น้บ่
ยังหลายอยู่เครื่องกระสอบ
อืม
อื
เพิ่นซื้อมาให้บ่
ม
ไปซื้อให้ตะกี้เพิ่นแล้ว
อืมไปกินก็บ่บ่เปลืองปานใดเด้ซะนี่ เนาะ
เบิดนี่ก็บ่ได้กินได้บัดนี้
อืม
อ้าวคือบ่ได้กิน
<laughs> บ่มีเงินซื้อ
บ่มีซื้อ <laughs> เออเบิดส่ำนี้บ่ค่ะคือเบิด
ยังสองสอบข้าวเปลือกอะ
โอ้เอาไปสี
ยังข้าวเปลือกสองซอก
ยังข้าวเปลือกสองสอบแล้วก็ข้าวอันนี้เพิ่นซื้อมาให้
อืม
อืมเบิดนี้ก็คือสิบ่ได้กินได้แล้วอะ <laughs> กินยังซะบัดนี้
อดอดได้บ่ซะ
โอ้บ่ได้
ฮะ
เออบ่ได้
อ้าว
โอ้บ่ได้
คือว่าเบิดนี่ก็บ่ได้กิน <laughs> สิเฮ็ดแนวใดซะมันเบิดแล้วบัดนี้
เออ
บ่มีเงินซื้อให้ติ
เออ
อืมข้าวก็แพงซ้ำ
มีเงินซื้อ
เนาะ แพงซ้ำข้าวก็
แม่น
สอบหนึ่งก็ เจ็ดแสนพู้นเดะเจ็ดแสนกว่าพู้นน้องมะนาวเอ้ยเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
หยังก็แพงนี่เนาะข้าวนำจำปาก็แพง
อืม แม่น
มีแต่แนวแพง
แม่น คือผู้บางคนเพิ่นก็ คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าอืม บ่เฮ็ดหยังเลยว่าซั่น <laughs> มันบ่แม่นบ่เฮ็ดเดะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แบบว่าเราก็เฮ็ดตามบ้านๆเรามันมันบ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังเนาะยามนี้เนาะ
อืม บ้านนอกเราแบบอยู่บ้านเราจักสิเฮ็ดหยังเนาะน้องมะนาวเนาะ
อืม
อืม
มีแต่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหมากแตงหมากถั่ว
บักแตงบักถั่วก็มันบ่แม่นยามมันคันเราบ่นั่นดีมันก็บ่ได้แล้วว่าท่า
ถ้าบ่มีน้ำรดเนาะ
มันบ่มียาฉีดแต่มันขี้ได้มีแต่แม่
อืม
สำบายดีเด้อทั้งแม่เนาะโดย
โดย
นำเป็นพยาธิที่แฮงติ๊กนะ ยังบ่เบิ่งนะ
<laughs>
ไปประกวดมันนำเบิดล้านปลาย
เราเป็นหยังอะน่ะ
ไผน่ะ
เจ็บสันหลัง
เจ็บสันหลังนี่
โอ
อืม
เราเป็นเราเป็นหยังบัดนั้นเพิ่น
้ ทั้งแม่ก็เป็น
ไปตรวจมาแล้ว
พยาธิคือกัน โอ
ไป
้
ไผพาไปอะ
ไปกับอีอ้อนขี่รถจักรอ้อนไปไปชื่อนั่นเด้มือเขาเฮ็ดเถียงนะ
เออไปกวดแล้วเพิ่นว่าเป็นหยังบัดนี้
จักว่ามดลูกต่ำเพิ่นว่า
เออ
มดลูกต่ำ
เลย
มดลูกต่ำ
ไปกวดนี่กวดอยู่ไสน่ะทั้งแม่
หมอลาวจีน
โอ
หมอ้ว่าจ่ายเพิ่นไว้ว่า
โอ
เออๆๆๆให้อยากแพงแน่นะหั้นน่ะเนาะ
้ คลินิก เบิดเท่าใดมื้อนี้
เอาค่าเฮากวดก็เบิดอันเจ็ดแสนปลาย
เออ
เอาค่ายาบัดนี้ค่ายาค่าซักบัดนี้ เบิดแปดแสน แปดแสนสามสิบเอ็ดพัน
เอ
พอดีเท่าใดสะ
อันเอายาน่ะ
อ
ค่ากวดก็ต่างหากได้
สมุก
ล้านกว่า
ล้าน
ล้านห้า
ล้านห้าล้านห้ากว่าพุ่นน่ะเนาะ
เออ แล้วบัดนี้ให้กินยาอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
กิน
โอ้
ไปปวดสันหลังสันดีว่าเจ็บสันหลังว่าเจ็บสันหลัง
อืมไปคิด
ยังเป็นอยู่บ่นั่นน่ะ
จองได้ว่า
อืม
ชักเอวอ่ะ
ไปคิด
ต้อง
เอายาชักเอว
เออ
ไปคิด
ไปถามเบิ่งหมอเขาเนาะ
แล้วอั่น กินยามาแล้วเป็นไข้แน่อยู่บ่
ไปทางแค่
ใครอยู่ว่านี่ไปนั่งแก้งิ้วเขาไม่อ้อนไปอ้อนไปเอา
มึนตีนแท้
อืม
งิ้วไปนั่ง
มันตี
<laughs> มึนตีน
แก้เขาก็เจ็บอีกคืน
กันกับมือคือกันเดะ
อืม
นวดเขาบ่
นวดบีบให้
เออ โอ้ยมดลูกต่ำนี่อันตรายเด้มดลูกต่ำเนาะ
แม่
เอาเถื่อเขาย่างไปเจ็บเลยไปคอนั่นเครื่องจ้ำเจ็บบ่เจ็บอ่ะ
อ้อยอยู่แต่โสดอยู่แล้ว
โยดโชดแล้ว
เออเฮ็ดหนักก็บ่ได้อีกเดะหั้นน่ะ
แล้วเพิ่นเอาแต่งยามาให้กินบ่
เอ๊ะยามาว่า
อื
เอ
ม
เพิ่นกวดก็เอามาเบิ่งโน่นเตอให้มันว่ามันไปอ่านบ่
อ
ต้องกินตามต้องเราต้องกินตามให้มันถูกเด้อเนาะ
แม่น
ตามที่เวลาเพิ่นบอกอะ
ตอนเช้าหกกินตอนแลงก็หก
แม่น
อืม
ตอนเที่ยงบ่มีบ่
แล้วเพิ่น
บ่มี
เออ
แล้วเพิ่นบอกว่าอันนั้นอยู่บ่คันเบิดยาแล้วให้ไปต่อบ่
กันมีมันก็มาต่อเพิ่นว่า
อืม
กันมีเนาะ
แม่น
มันแพงเนาะ มันแพงนี่โอ้
โอ้ตรงคำมาไปที่สองเที่ยกับเติดได้ล่ะ
เออ
เดี๋ยวเนาะเพลงก็โลว่ะ
แพงหั้นแหละ
แม่น มันแพงนะอิหยังก็แพงเนาะสมมุติ
แม่น
เขาเขากวดคักนะลุงคำ
อืม
เออ
เขา
ความกด
คักอยู่
ซ่าเขาชี้ห้องห้องหาจึงได้ซักยา
อืม
อืม
กดแล้วมั่นใจอยู่เนาะสมมุติ
ไปนั่งท่าจนเมื่อยว่าก่อนเล็กน้อยจนเลิกเรียนจนสิเที่ยงยังว่านั่นอยู่ บ่ได้ยาจักอ่อนเลยว่ะ
อืม อืมๆมดลูกต่ำติ
เดี๋ยวเพิ่นฟังอาการนี้
อืม
กับสันหลังน่ะเป็นหยังซะสันหลังน่ะหรือว่าเป็นอันเดียวกันแล้วมันจ่องใส่กันบ่
พอแต่เจ็บ มันโจงด้วยกันนะวะเพิ่นว่าเป็นน้ำ
เพิ่นว่าเป็นแต่มดลูกบ่
เป็นมดลูกโจงไอ้อันเส้นกระดูกกระดี่เท่านั้นแหละ
โอ
เอ
เพิ่นโอโกทาง
้
อ
หลังนอนตะแคงปิ้นมาทางหลังเพิ่น
โด
โอ้เพิ่นเอ็กโกพร้อม
โอโกเขา
อ
ยังเป็นื
ม
น้องมะนาวเป็นหยังน้องมะนาว
จักเป็นช่างพญาติช่าง
อืม คิดหลายบ่น้องมะนาวก็เห็นทางแม่เว้าจั่งซี้เจ้าคิดแนวใดมัน คิดอยู่บ่เจ้า
คิดอยู่
คิดว่าแนวใดบัดนี้
ย้านบ่ดีบ่เซาหั้นแหละ
มานี่เงินคำเนาะ
อืมเงินคำก็บ่มี
มานี่ เราสิไป ປິ່นปัวเนาะ คือเว้าหั้นแหละ ใช้เงินใช้คำอิหยังก็ ไปกวดหยังก็แพงเนาะสามมุกเนาะ
แม่น
เทื่อหนึ่งสองพันกว่าพู้นน่ะเนาะ ทางแม่ไปก็
แม่น
สองพันกว่าพู้นเดะ
แต่ว่าอันนี้เรา
ล้านห้าก็สิตกอยู่
เรา
สองพัน สองพันเท่าใดสมมุติสองพันห้าพู้นจักบ่
เออประมาณนั้นแหละ
เกือบสองพันห้า สองพันห้าเนาะ
โดย
โอ้ คำขายข้าวก็บ่ได้ <laughs> อยู่ครึ่งเล้า
อืม
พอดีรถนึงเนาะรถไถเฮานี่เนาะ
เออ แม่น
เออ
มึนตีนนะ
อืม อิหยังก็
มันมึนมันหยังกลางคืนมันมึนอันนี้ค่ะ
อืม
เออ
มึนอันนี้เจ็บบ่นี่เฮาย่างไปที่มันเจ็บ
น้องมะนาวก็มีแต่ ให้ดีให้เซาไวๆเด้อ
แม่นว่าเป็นหมู่
อืม
อืม
ไปทำงานอยู่ไทยอยากไปอยู่บ่
ให้ไปอยู่
ไป
อืม
หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยพู้น
ส่งเงินให้ครอบให้ครัวเนาะ
อยู่ร้านออกร้านอาหารพู้นส่งเงินให้แม่
อืม
ถ้าไปบ่อยากมาคือจัง <chuckles>
<laughs> ไปเลยบ่
อืม
เออบัดนี้แฮ่งคิดหลายเนาะบัดนี้
อืม
ทั้งแม่แน่น้องมะนาวแน่น้องมะนาวยังดีว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
บัดนี้หนึ่งมาก็ บ่มีคนผู้หาเงินเลยเนาะน้องแอมก็มาเนี่ยเนาะ
มาอยู่เรือนบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
เออเพิ่นบ่ได้ไปไทยเลยบ่
บัดนี้บัดอยู่นำกันสี่คนเลยเด้สมุกเอ้ยบัดนี้
อืม
บัดนี้ค่าไฟค่าฟืนเนาะแม่เนาะ
อืม
หลายเยอะเก็บนำบ้านนำเมืองอีกสมุกเอ้ย
ทำไหลไหลน้ำไหลหยังมันเนาะ
แม่น
เออ
เบิ่งเขามาตัดตู้หยอกตู้เย็นมันหกได้ถูกไว้บัดนี้
แม่
อืม
มัน
แบบเพิ่นบ่มีงานบ่หรือจั่งใดน่ะ
จักว่าบ่มีงานมา
อืมบ่มีงานแล้วก็เลยมาติ
อืมถ้าคือแบบงานแบบมีงานแบบถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นแบบคืออยากเอาไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนี่แม่ให้ปะให้น้องเพิ่นไปบ่
ไปแหล้วเนาะถ้ามีว่าไปยันยันแต่ใจเพิ่นบ่อยากไป
อืม
อืมก็พอ
เนาะความใจแม่อยากให้ไปเนาะตัว
<laughs> เออ
พอได้แบบ
เออ
หาเงินบัตรคำมาให้พ่อให้แม่เนาะสมมุติเนาะ
เออ
คืออันนี้แบบสี่คนแบบเราวันนี้บ่มีคนหาจักคนเลยเนาะ
แม่น
มันก็ต้องยากอยู่เด้สมุกเอ้ยบัดนี้
อันเฒ่าเฒ่าเต๋อเด้เพิ่นบ่อยากไปไทยบ่ฮึ
ไปบ่บ่มีบัตรบัดนี้เฮ็ดบัตรบ่ได้มันบ่มีสำมะโนบ่สำมะโนเก่าแต่หึง
โอ
อ้าวส
้
สำมะโนอันช่วงเพิ่นมาเฮ็ดเด้ซะ
ช่วงมาเฮ็ดก็เฮ็ดตั้งแต่ปีประตูโซ่พู้นหมู่ลงเฮ็ดก็แซ่โตบ่ได้ลงเฮ็ดบัดนี้
เอ
อืม
มันบัตรอันบัตรอันสำมะโนตายเบิด
อ
เออ
แต่ว่าเอาไอ้เต้าไปเขียนแต่ว่าเอาเฮ็ด
หาถ่าย ของ
ไปใช่
บัตรเก่าบัตรเขียวบัดนี้
ถ่าย
โอ
เอาให้
้
เออๆๆ
เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากมันบ่มีนั่นเนาะมีสำมะโน
โอ
อืม้
สำมะโนตาย
สำมะโนครัวตาย
เราต้องไป
ว่าสิไปเฮ็ดอันแล่นสำมะโนครัวใหม่ก็ยาก
ไปปรึก ไปปรึกษาทางผู้บ้านเพิ่นเด้อสมมุติก็ดีเนาะวันนี้เราก็ต้องใช้เงินใช้คำนี่เนาะอิหยังก็เนาะ
เออ ห้องห้องนางแอมเด้ซะ
นางเอ็มบัดไปเอาสำมะโนผู้เฮ็ดยาก
โอ
เอ้อ
ของมันสิไล่ไปพอนี่นะบัดผู้น้องบ่มีสำมะโนเลยบัดสำมะโน
เออๆ
อืมๆ
เก่านำแม่
อืมยากอยู่เนาะอ
อืม
ยากเลย
า
ยากอีก
แถวกรุงเทพว่าบ่แล้วว่าที่ไหน
อ่ะ มาแล้วบาดนี้
กินหยังคือเจ็บท้องเลย
ไปไหน
กินมะม่วง
กินม่วง
กินม่วงกินม่วงหลายสิเจ็บท้อง
อย่ากินหลายเด้อเนาะ
เออ
อากินหลายเจ็บท้องเด้
อืมเข้าเข้าห้องน้ำอยู่บ่ได้ยังใส่สูทเก่าอยู่น่ะบ่ใส่สูทใหม่แล้วบ่
ยังว่าเอาเกิบมันถูก้นรถบ่แฮงคนขี่บ่ายบ่ได้เนาะอันว่าแนวอันเพิ่นนั่นอันมาแนวเพิ่นนั่นล้างห้องน้ำแนวเพิ่นนั่นถูห้องน้ำน่ะจะเอามาถูก้นเด้คือจะเว้าตอนนั้นน่ะไผสิกล้าบายว่าเอานำมาถูเนาะผู้นี้
ว่า
ผู้ขี้ฮ้อนหมดเอ้ยเนาะ
เราเปลี่ยนสูทใหม่แล้วล่ะวะเดี๋ยวนี้บ่
จากแล้วล่ะว่าเดี๋ยวนี้อืมเฮ็ดแนวใดซะ
เออ
เอามือ
เอามือ <laughs>
เออ ตะกี้เด้อโหเด้อตะกี้เนาะเออก็ต้องใส่มือหั้นแหละเนาะเออคันมีทิชชู่ก็ใส่ทิชชู่เอาเนาะเออ
อืม
อู้ <laughs> เดี๋ยวๆสิไปหน้าจักโมงนี่
กินข้าวแล้วก็ไปแล้ว
เออค่ำพุ่นแล้วบ่มา
อืม
อืม
เออ เออๆๆๆเอ้า
ช่วงนี้ก็ต้องไปนาทุกมื้อเนาะ
อืมก็ปลูกผักไว้เลยเนาะ
ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่นี่
ต้องได้ไปทุกมื้อ
อยู่
ไปหน้าก็อยู่
อืม
นาพุ่นน่ะ
เทียงนั่นแหละ
อืม
บ่ไปหน้าบัดว่าไปเบิ่งก็ห้องก็ต้องเบิ่งใช่แม่เด็กน้อยไปหายืนเดยเดอยู่อะ
<laughs> สิเบิ่งห่อข้าวต้มติบ่
ใช่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดบุญบ่
ปานบ่เคยเห็นคนห่อติบ่
ก็ห้องก็ต้องเฮือน
บุญใช่เฮ้ย
โอ้
นั่นเด้ใกล้เฮือนป้าหลวงนั่นแหละใกล้เฮือนชาวเย็นน่ะ
น่ะบ่ เอ
อืมอยู่พี่
เมียเฒ่าชมนะนายหอม
อบุญอยู่พี่บ่
โอ
นะแต่เฮือน้ชาวเผ่าแม่ชาวเผ่าเพิ่น
เออเออ
บุญอยู่พี่ติ น้องกระป้อม
โอ้
อืม
น่ะเบิ่งเพิ่นฮ้อข้าวต้มแหน่บ่เอิ้นบ่มาดอกเพิ่นว้าว่ะ <laughs> เบิ่งไปยังแม่เด็กน้อยพายืนเบิ่งเขา
เบิ่งห่อข้าวต้มว่าติโอ้ยสิมีเสียงห่อข้าวต้มซื่อๆอืมไปซะบ่ถามบัดนี้เฮาก็สิได้กลับป่าเด้อเฮ้ย
เออ
อืม
มื้อหน้าเด้อคือเว้าเด้อเออคันว่ามีรถก็ไปหลิ้นเด้อ
อืม
เออ
ไปดินไปเลาะเบิ่งเนาะ
อืมมาบ่ได้เห็นเสื้อผ้าตักเปื้ออยู่เหรอ
เดี๋ยวลงไปก็เห็นอยู่น้องมะนาว
<laughs> อืม
อืม
เออคือไกลถึกเนาะ
ฮะ
เฮาเดี๋ยวลงไปก็เห็นเนาะ
บ่มันอันนั้นเด้ทางกับหัวมันเซิงกันเด้เด้เนาะมันก็เห็นล่ะเออ
มันแปลกอยู่เนาะ
แม่นบ่ได้ไปพุ่นจักปีแล้วแต่โดนแล้วแม่นบ่
เคยหลายปีแล้ว
จนลืมแล้วจักบ่
ตั้งแต่ยังน้อยเพิ่นจักบ่
อืม
บางภาคเฮือนอันเถียงนามีกกไห้อันหน้าเขาก็เดินเดียวลงไปนี่แม่นบ่เดี๋ยวเย็นค่อยเห็นราคาน่ะ
เออนั่นแหละ
แม่น
แม่นบ่
เอออยู่หั้นแหละ <laughs>
มาแต่ตลาดไก่อ้อนมื้อนั้นเบิ่งตัวนี้บ่เฮือนมันค่ำเดียวห้อยคอยลงไป
เออนั่นแหละ
อืมตัวนั้นเนาะ
ภาคอันเฮือนหลังกกไห้เฮือนเฒ่าก็เดินน่ะหน้า
แม่น
เออ
เฒ่าก็เดินคอยลง
เดี๋ยวมันป่ามันแปลนเบิดแล้วเด้เนาะ
แม่น
ตะกี้มีกุ๊กกุ่งกุ๊กกิ่งแถวน่ะเนาะแต่
เออ
อืม
มันรกแต่กี้มันบ่เห็น
ไปเฮ็ดนากับมื้อนี้กิน
แม่น
มีกุ๊กกิ่งมีกุ๊กฮกกุ๊กเวก
เดี๋ยวนี้มันแปลนเบิดแล้ว คันว่าอันหน้าตู้เสียงเลาอั่นเถิกออกนั่นแฮ่งเห็นเบิดเลย
แปลนมาเลยเนาะ
อันนี้หั้นเดียวไปนี่เห็นแต่หลังคา
อ่าเห็นหลังคา
อยู่ในทางนี้ เออคันว่าเพิ่นเถิกอะเนาะแฮ่งเห็นเบิด
แม่น
เดี๋ยวไปชกหมาฮอนบ่มื้อน่ะบ่
เลย เออหมาหอน
แม่น
แม่นบ่
<laughs> หมาหอน <laughs> ส่งหมาหอน <laughs> ส่งหมาแงนหั้นน่ะเออ
อืม
มากับแม่อ้อนมื้อน่ะ
เออ
อาจ้ะจั่งใดสมองเฮาบัดนี้
เออสิได้กลับปะเด้อเด้อบัดนี้เด้อเออสบายดี้อ่าสบายดีทั้งแม่นำเนาะ
สำบายดีเด อเนาะโดย
โดยอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องมะนาวเพิ่นทางเฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี